สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้องสบายดีวันที่28ตุลาคมปี 2023 พี่น้อง ซึ่งตอนนี้ทิพย์กับทีมงานก็อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านแสงเจริญ1เมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง มามื้อนี้ก็สิมากวดเบิ่งห้องน้ำเมื่อก่อนเฮาได้มาแล้วเนาะแต่ว่าพอดีให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่มเติมที่ว่ายังบ่ทันได้สำเร็จแล้วมื้อก่อนบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะมื้อนี้ก็สิมากวดเวียกอีกเทื่อนึงและก็ได้ เอาท่อมาที่จะมา ต่อท่อไปใส่ห้องน้ำพี่น้อง เพราะว่าณห้องน้ำนี่ยังบ่ได้ใส่ท่อ มื้อก่อนหั้นเพิ่นสิใส่ท่อเขียว หรือว่าท่อ PVC หั้นนะพี่น้องทิพย์ละย้านมันแตกเนาะเพราะว่าท่อ PVC นี่ถ้ามันตากแดดโดนแล้วมันก็สิกรอบมันก็สิแตกหั้นนะ ก็เลยว่าได้สั่งท่อตัวนี้มาใหม่แต่ vientiane ซึ่งท่อนี้แม่นท่อยี่ห้อโตโยเนาะหรือว่าบ่อนที่ทิพย์เคยเฮ็ดเวียกอยู่นะพี่น้องเป็นท่ออันดับหนึ่งในเมืองลาว ตอนนี้นะคะ มาตรฐาน ISO นะ <laughs> อันนี้เป็นท่อ P20หรือว่าเท่ากับ P18ของท่อ PVC PVC เขาเอิ้นว่า18แต่ว่าท่อดำนี่เริ่มจาก P20ซึ่งมันก็เท่ากับ P18 แหละหรือว่าเป็น1/2เนาะแล้วก็อันนี้มันข้อต่อซึ่งเขาก็จะมาเป็นวิศวกร1วันนะคะในมื้อนี้ <laughs> วันนี้เขาก็สิมาหรือว่าสร้างว่าสิเป็นคนต่อไปสร้างซะนะสร้างสุกก็มาเนาะกับเฮา พอน้องนิวก็มาแต่พอน้องนิวมาเอาลูก <laughs> ไปสร้าง ไปกวดห้องน้ำห้องในเฮา เป็นจะได้ห้องน้ำเฮา เคยใส่อยู่บ่ท่อนี่เคยใส่ท่อแนวนี้บ่ บ่เคยวะ เออ
ช่วงใส่เหือนดีดีเลยเขาได้ปีเลย
มีผู้ใดที่อยากใส่บ่ท่อแบบนี้เดี๋ยวสิสั่งมาขาย อยู่บ้านเฮายังบ่มี
บอนก็บ่ได้แพงได้
มันบ่ได้แพงนะเนี่ยแมต12 บาทนึง
บ่ได้แพงปานใดเด้
มันก็คือท่อนี่ มันเหนียวแล้วมันก็โค้งไปใส่ก็ได้ไอ้ซุก แล้วก็
รถเหยียบรถอิหยังก็บ่ได้แตกบ่ได้
รถเหยียบรถหยังก็สบายเลย บ่คือท่อตัวนั้นแล้วมันกรอบแล้วก็ท่อที่เราซื้อนี่บ่แม่น ท่อมาตรฐานเด้นี่เราซื้อท่อราคาถูกมาใส่นะ นี่เอ้าคือมีห้อยมาล่ะบัดนี้
หาบ่ได้ได้หอยไม้
คือมีห้อยมา อันนี้ก็คือห้องน้ำเฮาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่มีน้ำเนาะ เอ้า ทางนี้เด้ซะ ท่อระบายออกนี่เด้ มันก็เปื้อนแล้ววะ เพิ่นคือบ่ต่อท่อลุมให้เครื่องมันไปไส
มัน บีบ่ คือบ่มี
เอามันก็ต้องมีท่อระบายออกไผสิเฮ็ดแนวนี้ มันก็ต้องมี ผ้าขวบนี่เด้ เข้าไว้ไส ห้องน้ำนี่ละแม่นลูกสร้างเป็นคนเฮ็ดเนาะ สร้างหันคาแต่ไปผาดเขา ช่วงนี้ผาดเขาพี่น้อง เนาะอันนี้ก็คือห้องน้ำของเรา นี่แต่ว่า มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์พี่น้อง ก็สิบ่มีคนเนาะแล้วก็ห้องน้ำนี่บ่ทันได้ใช้เนาะเพิ่นก็
ยังบ่ได้นะไม่
บ่ทันได้อนามัย ยังบ่ทันได้แล้วหั้นนะ มื้อก่อนเฮามาเพิ่นบ่ทันได้เทอันนี้เนาะก็เลยบอกว่าเพิ่นต้องได้เทกันเปื้อนนี่ทางยางนี่ ก็ได้เทเป็นที่เรียบร้อยเหลือแต่อนามัยเนาะ แล้วก็แว่นนี่เด้ คือบ่ได้ติด
แดนเขามามันบ่พอแล้วเขาบ่ได้นะ
อืมยังบ่พอนะ
ยังติดหนี้ได้นี่ต้องได้มาติดให้ได้เนี่ย
เออได้
นายครูบ่อยู่บ่เราบ่ได้ มื้อนี้มื้อวันเสาร์พี่น้อง ห้องน้ำก็ถือว่า ผมใส่เลย
ไปแล้วก็เก็บมา
มีแต่เอาน้ำมาใส่นี่แล้วก็ถือว่าได้เนาะมาเบิ่งทางพี่ดูแม่น้องนิว เนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับเจ้าภาพเนาะ
ฟังบ่ทันนะ
ที่ว่าได้เป็น
ลูกก็ไปร่วมอยู่วัด
สปอนเซอร์สำหรับเฮ็ดห้องน้ำนี่เนาะ นี่เรียบร้อยมื้อก่อนเพิ่นบ่ทันได้ทานี่ ก็เลยบอกให้เพิ่นทาตัวนี้ แล้วก็สีนี่ มื้อก่อนบ่ทันได้ทาเนาะสีอ่างน้ำนี่มื้อนี้ทาเรียบร้อยแล้วตามที่ ได้บอกเพิ่นไว้ที่เหลือก็คือเฮ็ดนานดอกไม้ใส่นี่แหละเพราะว่า ก่อนนี้มันยัง ให้ทางบ้านเพิ่นเฮ็ด ใส่นี้เนาะ
นี่ก็ได้แล้วมันคาเทปูน
อันนี้บ่
ต้องออกแล้ว
ทางนี้บ่ใส่ดอกพุ่นและใส่ทางข้างค่ะ อันนี้เรื่องเล็กน้อยให้ทางบ้านเพิ่นต่อเติมเอาเนาะ อันนี้ก็คือสำหรับห้องน้ำตอนนี้ก็ถือว่าแล้ว เหลือแต่ติดแวน บัดนี้เราสิมาต่อท่อตัวนี้อ้าย
เราบ่ได้ฝากบ่อะไรเฮียว่าเราฝาก
เผาอยู่บ่
มันค่าร้านเขาบ่
นี่นะถ้าต่อสวยกันปื้ดเดียวหนึง
ได้ได้ได้
มา <laughs>
แต่ว่าพังบ่ทันสบาย
เอ้าอันนี้นี่ต่อท่อมาแล้ววะนี่
เอาแล้วเข้าต่อแม่นอันนั้นนะ
คือบ่ได้น้ำออกเด้น้ำคือบ่ได้ออก
ฮะ
รอท่านใส่ดิ
เขาไปต่ออีกเขาไปต่ออีก
น้ำบ่ได้ออกได้
จักมันมีหรือบ่น้ำไม่แข็ง
ท่อนี่บ่ใส่เดี๋ยวมันแตกเฮาสิต่อมาตามนี่แล้วเอาโค้งนี่มา หรือว่าต่อยาวหั้นเลยบ่
บ่ได้เปิด ตอนยาวเลยโลดบ่ต้องโค้งดอก
ท่อนี้มันบ่กุ้มดอกอ้ายมันแตก มันสิเฮ็ดบ่แล้ว
พังบ่
คันพังได้ก็ดี
เลยบ่ได้พัง บ่พังกะ บัด
เจ้าแวน
เออก็ให้เขาพัง
โอ้ อันนี้เพิ่นต่อจากท่อน้ำได้นี่ ต้องได้มาตัด
เออนั่นแหละมันบ่มีอันขอดนะ
แต่พี่
นี่พอต่อ
เบิ่งดูนี่เพิ่นพังเขาใส่เนี่ยถ้าเพิ่นบ่ได้เอาอันนี้มาได้นี่
มีเสียม
มีอุปกรณ์บ่ หรือว่าเฮาสิต่อแต่พุ่นบ่
ตัวที่คุณก็ง่าย
ต่อแต่พุ่นก็ได้ฮะ
ต่อหันแล้ว
หรือว่ายันท้องเขาบ่เทิงบ่สั่งมาแต่40เมตร
ถึง บอนนี้นี่ก็ใส่ซ้ำตาออกแล้วนี่ ใส่เสียมเฮาก็บ่มี
เอาหมายขวดเอาไปยังไงกันเล็กฮะ
เปิดเฮาเบิ่งอุปกรณ์เฮาก่อน
นี่คอยจิรอไปแต่อยากพูดลิขสิทธิ์
นี่ก็ฝากมาจาก vientiane พี่น้อง
40 เมตร
ท่อหัน40 เมตรอันนี้เป็นอุปกรณ์การต่อเนาะ เห็นบ่เวลามันสิต่อกับ PVC เนี่ยมันสิต่อในนี้
นี่
ง่ายเอาพวกกูจิรอออกมาแล้วจิรอออกมาแล้ว
ใช่ <laughs>
เอ้าลบลงขึ้นบ่ทันจับ
เออ เขาบอกเอาหมดใส่เอาหมด
คนได้ยินเสียง คนได้ยินเสียงอันกรุบๆเรียกออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เออได้ถ่ายด้วย
อ้าว
โอ้บ่ได้เออได้
รุดปากนี่ได้
เออจังมันก็ออกมาไหม
อันจูกตื่นๆเนี่ยไปจะ
บ่เลิกแล้วจีรอยามนะ
มีคุ้ยหนึ่งเดี๋ยวนี้หายจะคืนมาอยู่
ไหนเท่าไหร่
ได้แล้วโอ้บ่มีอันเศษด้วย ขาแพร่
ได้ออกมาแล้วตัวแม่สามีได้กูละจีคือสีแสบ
เอาออกไหมไว้ น่ะ เข้าบ่ได้ ได้จิโลเลย
สองโต1,100เดี๋ยวนี้
บาทละ3 โตพัน
เออเขามาซื้อไปขายเนาะ
อ้าวตัดเลยอ้าย บ่แม่นบ่ได้ปิดน้ำซะบ่นะปิดแล้ววะ
ก็มีแล้วนะ
น้ำขังท้อง
เป็นหยังมันบ่เข้าอ่ะ
โอ้โหมันของแท้อยู่ จางอ๋อ
น้ำต้องออกหมดพุ่นติมันจึง เป็นผู้ก็เป็นผู้ช่วยสร้าง
กับเมื่อได้มาไล่เถื่อเลย
อะไรเฮ็ดจังได๋ก็ลืมแล้วบัดนี้
เออมันต้องเฮ็ดนั่นเลย
นี่ อันนี้หันแห้งง่ายกว่าอัน
มันบ่ได้ใส่กาวเนาะ อยู่เฮือนเฮาก็มีแต่ใส่อันนี้แหละก็สบายเลย
ตอนเราต้องได้ตัด เอา นี่แค่นี้นะ ต่อนะ เอาหันสร้าง <laughs>
ตัดบ่ตอนนี้
ตัดอีก แมน
ประมาณได้
ตอนไหน
ประมาณนี้แหละ
หม้อน้อยฮะ เป็นนายครัวหม้อใหญ่เป็นนายถ่าย
โห
เด้นั่นนี่เนี่ยจะมี อุปกรณ์ข้างหนึ่งนี่มันจะมีอันหนึ่งอันตัวจับหนองเนาะตัวนี้เป็นเกลียวหัด ตัวนี้ก็ยางกันซึมตัวนี้ก็ตัวหัดยางกันซึม
เป็นเพียนี่ก็ บ่ได้เด้อ
เหียมันบ่อยู่
มันก็หลายอย่างหลายอุปกรณ์นี่เนาะ อันสลับซับซ้อนกัน
น้ำมันหัวได้ได้ขั้นเฮาใส่บ่ทีนะ เอาหัด หัด
อยู่พี่เขาเอาสอบจะได้นะเขา
ปั่นนี่
ปันนี่
เฮาบ่ได้เอาอะไรเงี้ย
เออมีแต่เอาแต่เป็นขาวอย่างเดียว
เขาเอาเงินเอาเงินแล้วมันลุก
เขาไปขายบ่ เอามาบัดนี้ เอาทอเข้ามาบัดนี้
บ่เอาขึ้นนี่บ่
เอาคืนว่ะ
มุนขึ้นบ่ น้ำมันมุนขึ้นบ่
คันแม่นมันหัวนี่แม่นสร้างอันหัดบ่แน่เด้อ
โอ้
เด็กสางอีก
ไหนทำนั่นแหละ
เอามาทอเฮา
จะเอาท้องมาก่อนเนาะเอา เป็นหยัง
ใส่เลย จำแล้วบ่ เออลืมบอกเวลาใส่นี่ตกใส่มันจำๆด้วยเนี่ย
จำสิ
มันต้องตึ้งเข้าไปนะ เบิ่งเดียวเด้อกวดเบิ่งใหม่ก็เด้อบ่อันนี้หันลืมบอกนี่เวลาใส่มันต้องใส่จำได้
แก้มไปที่ทางนะมึงใส่เอง
เอาบ่ได้ยัดเลย ใส่ไม้สั่ง สูตรเด้ ว่า
อาจารย์ลืมบท
หัวผัดว่า เนี่ยต้องเสียบให้มันจำๆมาสิ นี่
ได้เท่านั้นแหละเขาเท่านั้นแหละ
ตัวนี้จะจำหรือบ่ ตัวนี้ยันบ่จำอยู่สั่งเลย
หนูตัวผีได้มาขัดเป็นประจำ
ดึงเอาก็ได้น่าจะกระพังกันแบบนี้
เขาก็ควรเข้าใส่ทอเดียว
เดี๋ยวจำแล้วเหลือเติม
กันคือกันบ่นะ
เราต้องใส่ให้มันกายยางกระซึมเลย สั่นหัวเลย นี่ตกใส่ให้มันกายยาง เอาซุปไหม
หนูตัวนั้น
ดึงทางได้มา
อยู่พี่แหละตัวมัน
ให้มันซึ้งๆได้
เบิ่งเบิ่ง สิอยู่บ่ ไปแล้ว
ให้มันยามุนได้ซุปเลยนะ
นี่เลย
จูบกับเขาเท่านี้นะ
จำหรอบ่
จำแล้ว
เออจำแล้วก็ได้ โอเคเออ
เมื่อกี้นี้มาเห็นไอ้เต้อยู่ได้เพิ่นอยู่คิดว่าเพิ่นจะสิมาสวนเหือบ่รู้
มาเสียบให้มันกายยางกระซึมเด้อ
ฮะ ให้เป็นหัวหน้า
บาทเพิ่นบ่เพิ่น
เออ มันให้เป็นหัวหน้าเถอะ อ๋อน่ะ
อ่ะซุปเขาให้มันกลายมันสิตั้งปัก มันนั่นอันซึกซึงแล้วบ่ต้องมุนเด้อ ยัดเขาเลยบ่ต้องมุนเด้บ่ต้องมุนเทาะ
อยากจะนี่แหละ
มันก็บ่ขนาดนั้น
หัวยันบ่จำเนาะ
ทำนี่แล้วหันเขาเลย
เบิ่งมันกลายแล้ว
มันบ่เข้าแล้วติ
นี่อันนี้ อือ เอาหั่น อันนี้เป็นผู้ช่วยสร้าง มื้อหน้าน่าจะไปเฮ็ดกันไผน่ะเจ้าทอนี่เลยเด้อ สั่งเฮาให้ซื้อมาขาย เอา ไปบัดนี้ <laughs> พุ่นแหละ ไปพุ่น
มันทนทนทอนนี่
อยู่เฮือนก็ใส่แต่ทอนี้ได้ ไหลมา เอาไก่ๆจ้ำแล้วนี่ เอาแถวนี้นี่ ผัดบะหมี่ก้าวเนาะ
มันสิอยู่อยู่บ่สมบูรณ์จ้ะ
อ้ายแล่นไปซื้อไปซะ ถ้ามันโตแล้วซะ นี่นี่เนี่ยบ่ มีที่ในน้องพื้นนี่
ในรถ
ขั้นอันนั้นปะ ก็ได้อันนี้
เออโอเคครั้งหนึ่งค่ะ
เออ
เอาต่อแต่ครั้งนี้ไว้
เออยังสิมาติดแหวนอยู่เด้
เฮาสิใช้ทอขึ้นเนี่ยได้ทอ
เออ
ขอขึ้นมาเด้อเด้อเด้อโอ้ยมายังเกิดบ่
ตัวนี้เนี่ยมันใส่เทปเคียนแล้วก็ต่อกันแนวนี้
เฮ็ดลูกเฮ็ดเฮ็ด ระวังเด้อนะ
ตัวนี้เกี่ยวมาทางนี้เนาะ
เขาเขียนอะไรทอนสื่อวะ
ฮะ
เขาเขียน
ก็เคี่ยวก็ซื้อน่าจะกินแล้ว
เดี๋ยวเก็บเอา
มาต่อนะ
เอาเขียนซะ สาง
เอาเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้มันไปพี่จะต้องเขียนกับหลัง
เกี่ยวได้
เป็นทางซ้ายหรือมันทางขวามัน
ฮะ
นี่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 เด้จะต้องเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้ตัวนี้มันวนมาแน่นี่เด้จะต้องเขียน เอาเจะก็เบิ่งเอาจะขางเจ้าเนาะเฮาขางเฮาอยู่ข้างนี้
หันเขียนทางหันเขาบ่
ทางซ้าย
มามามา
ฮะ
เขียนตรงกันขามกับบ่ฮัน
มา เจ้าต้องมาอยู่ขางเดียวกับเฮาเขาจะฮู้
คือกันอะไรข้างนี่
อืม
อันนี้
เป็นสิมือเขา
เอออันนี้มันหันไปครัวแม่นบ่ หันไปครัวเฮาก็หันไปครัวแม่นบ่
แสดงว่าอันนั้นก็ต้องหันกลับมาพี่บ่
หันไปครัว
เออ
เอา
เออถูกแล้ว อันผ้านี่มันต้องปิ้นมาทางนี้
ตรงข้ามกับเงี้ยว
แม่นถือบ่
เออแนวนั้นแหละอ้ายถูกละ อืม
เอากระถือ
เขาบ่ได้พันแนวนั้นได้อ้าย
หือ
เออก็ให้มันอันนั้นก่อน
เออถูกอยู่แต่ว่าเอาตัวนี้นะหั่นเจ้าก็จึงไว้ซื่อๆอันนี้ฮะ
โอ้ยก็ให้มันอันนั้นก่อน
เออให้มันอยู่ก่อนให้มันแน่นก่อนดิมันยังบ่ได้อยู่ใน
<laughs> มันจะทันได้หอบ เออ
เอาหั่นตัวนั้นบัดนี้ก็
จับให้ล่ามกะ
อุ้ยสร้างแฮ่งเฮ็ดเวียก
<laughs> พออะไรกอกมันยังบอกเลย
เออแบบนั้นดีกว่าเนาะสร้างเนาะ
สิไปถอสาง
บ่แล้ว บ่แล้วมันบิดไป
แสดงว่าโตเออนี่
อืม
ก็ต้องนั่น เวลาจะ
อ้าวมือมีแหละ
หั่นนั่นนี่นั่นนี่เออมันกัด
หืม
ผมมีแนวกั้นมาละมือนี่
อืมบ่เห็นแต่ว่าเขาบ่ได้เอาให้ไปจากตอนซื้อ
มาแรกมีแนวกั้นแล้วมันจะหมดเปื่อน
ถ้าเสียเขาบ่ได้เอาให้
เอ้าเฮ็ดเองซะ
เออ
<laughs> หยาแล้วไปแล้วก็ส่งคืนหยาไปแล้วก็ส่งคืน
เอาไว้ให้นี่จีดอน
ลายไปเลย
พอละมั้ง
ผมว่า
แม่น
ได้แล้ว
พอบ่
มันเป็นก็จะละลาย
แม่น ที่จริงนะมันต้องมีแบบ
บ้า
อัน ระเบียบในการเกี่ยวได้ว่าท่อน้อยส่ำนี้ต้องเท่าใดบ่จื่อละ
หอมมัน
ประกอบหลายๆเนาะ
ไปจะมาลองเจ๊งมีแต่ถอดมันเจ๊งล่าง
เอา เลือดแต่ครั้งนี้อันนี้ค่ะ
ตัวโยนนี่ติ
เฮาก็บ่สลาดเฮาน่าจะหั่นตัวนี้ออกก่อนเนาะ
เดี๋ยว
เนี่ยว่า ขี่ห้องน้ำ
โอ้ยจะพาเอาขี้ <laughs> มันทันได้มีน้ำ ที่ห้องน้ำเก่า
สร้างก็ตัดบ่เซิงซะอันนี้ก็ได้
ดันใส่ผ้าพอแล้วคันอัน
เอา <laughs> นี่มันกายอย่างกระสึกนี่
อืม
เอาเขาไปจ้ำๆฮอดอันนั้นมันพุ่น
จำมาเลย
อืม
กินครับ
<laughs> อยู่จนอยากตาย
เอาเลือดแต่ต่อ มีแต่เอาก้าวมาต่อบัดนี้นะ
ฮะ
เออป้าไว้ให้เราเอากาวต่อ
เออซบแม่รถ
นั่นแหละ
ซบแม่รถ
อืม
เออ
เอาเรียบร้อยเนาะ ก็ถือว่าสำหรับเวียกของน้ำเฮานี่ก็แล้วแล้วมีแต่ว่าให้สร้างมาติดแวนตืมเนาะเพราะว่าตือแวนนี่แม่นไว้อยู่โรงเรียนแล้วเพิ่นบ่เห็นในครูมาเมื่อก่อนแล้วเพิ่นก็เลยบ่ทันได้ติดให้เนาะ แล้วก็ในมื้อนี้เฮาก็สิได้จ่ายค่าสร้างเลยซึ่งค่าสร้างนี่ที่ตกลงกันไว้ก็คือ20,000เนาะ
แม่น
ที่ได้ให้แก่ประตูนะได้รายเพิ่มบ่
แล้วแต่ตัวนั้น
9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะเอามาเติมเพิ่นจัก200,000เด้อ
นี่
อ่ะเพิ่มให้เพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นแต่แก่ประตูให้
ช่วงนั้นเพิ่น เล็งให้เวียกให้เด้เพิ่นก็ได้อันเอามาจำก่อนเจ้ายังลืมเด้อ
พอบ่ 200,000
พอ
เฮาบ่ยากดอกให้เท่าใดก็ได้เฮา
เออ <laughs> ไข่เนาะเอามาบัดนี้
จำอันนี้ให้เฮาเนี่ย
จำให้ไว้เป็นหลักฐานเด้เจ้านายสร้างว่าบ่จ่ายเงิน
เออ
แม่นจำเลย <laughs> แล้วขอบใจเด้อปัดคันมีงานอีกจังหวะกันใหม่แล้ววันนี้จนพอแห้งเนาะยาวนานเติบ
โอเคขอบใจหลาย ไปเมื่อเฮาก็ได้เสร็จสิ้นเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ยังขาพูดเลย
โอ้ขาปูน
ขาปูนบ่
<laughs> แม่นแหละ ปูนเธอได้เกาะเบื้องหลายก็ได้ลืมเลยเด้ <laughs> เมื่อวะ
โอ้ที่ว่าให้เทพื้นแล้วให้ไปเอาก่อนค่ะบ่
แม่นเทพืชแล้วก็โตมาอันเด้เข้ามาก่อนนี่เด้โตมาก่อน
เออ
เพิ่นสร้างคนซื้อมาก่อน 464,000 464,000นับเบิ่งคักแล้วบ่เงินนะ 2 3 4 450,000 460,000 464,000
464,000 200,000แล้วก็20,000เนาะที่จ่ายไปมื้อนี้ค่ะถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เหลือแต่สร้างเก็บงานอีกหน่อยหนึงเพราะเพิ่นมีงานสวงเหือได้อยู่บ้านก็เลยว่ายังสิบ่ได้อันพุ่นแหละเป็นวันค้านพุ่นแหละ
ตอนนี้ก็พอดีค่อยค่ำยามแลงพี่น้อง5 โมงปลายแล้วเนาะตอนนี้ก็สิได้เดินทางกลับพี่น้องอันนี้ก็คือบรรยากาศของโรงเรียนในแลงมื้อวันเสาร์เนาะตอนนี้ห้องน้ำเฮาก็ถือว่าได้สำเร็จแล้วเนาะซึ่งก็เฮ็ดแบบเร่งด่วนขนาดเพื่อให้ทันงานเปิดโรงเรียนเนาะซึ่งสร้างเพิ่นก็เร่งให้เต็มที่เนาะแล้วก็มื้อนี้เฮาก็ได้จ่ายค่าสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สำหรับรายการวัสดุอุปกรณ์ที่ว่าได้ซื้อไปก็สิได้สรุปแล้วก็ส่งให้แม่นางก็อยากขอบบุญขอบใจหลายสำหรับเจ้าภาพใจดีทุกท่านเนาะที่ได้ประกอบส่วนทุนฮอนเพื่อสร้างห้องน้ำหลังนี้จนสำเร็จขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ว่าเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะแต่ว่าก็ส่งปัจจัยผ่านทางแม่นางมาแล้วก็สำหรับรายชื่อเจ้าภาพต่างๆทิพย์กับแม่นางก็บ่ทันได้มีโอกาสได้ร่วมกันเลยพี่น้องคิดว่าตอนที่แล้วงานโรงเรียนก็ยังสิมีโอกาสได้ไปเที่ยวนำกันทางฝั่งไทยแล้วก็จังสิได้สรุปงานสรุปรายชื่อเจ้าภาพแต่ว่าพอดีแม่เฒ่าทิพย์เสียก็เลยกลับมาก่อนก็เลยบ่ทันได้มีโอกาสได้ร่วมกับแม่นางเลยพี่น้องที่จริงแม่นางเพิ่นก็ชวนไปเที่ยวก็คือไปสิงคโปร์อินโดเนาะแต่ว่าทิพย์ก็ติดงานทางภาคเหนือก็เลยบ่ได้ไปนำเพิ่นก็สำหรับรายชื่อเจ้าภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องที่บ่ทันได้อัปเดตในตอนนี้เนาะก็ถ้ามีโอกาสก็สิอัปเดตในคลิปต่อๆไปเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี